สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลยนะคะ สีแดงคันข้างหน้าเรานี้เลย สำหรับใครที่มองหารถสีนี้อยู่นะคะ มีแค่หนึ่งคันเท่านั้น และก็นานๆนะคะ จะมีเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ คันแบบสีแบบนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆ แถมมาพร้อมกับล้อแม็กหล่อๆกันไปเลยนะคะ สีที่หลายๆคนมองหาอยู่นะคะ สีนี้ แถมคันนี้นะคะ จะบอกว่าราคาเบาๆ ผ่อนเบาๆเท่านั้น ผ่อนแค่ประมาณ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคันนี้ใครที่สนใจ รีบจับรีบจอง รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังโสดอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันไปก่อนนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ด้านหน้ามาพร้อมคิ้วโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีแดงเลยนะคะ คันนี้สีแดงสีบางเดิมทั้งคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกอ่าที่แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ดอกยางลึกๆใช้งานกันยาวๆไปเลยนะคะ สำหรับมือจับนะคะ คันนี้ตกแต่งด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ คันนี้เติมน้ำมันแล้วก็วิ่งเท่ๆกันไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมกันแล้วนะคะ เพราะว่ารถคันนี้สวยอยู่แล้ว สำหรับใครที่อยากได้ก็โทรหาบีได้เลยนะคะ นะอ่ารถคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นตัว E เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวเราดูด้านในตัวรถกันดีกว่านะคะ อ่ะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายแดงนะคะ อ่าแมทกับสีรถเลยนะคะสำหรับตัวเบาะคันนี้นะคะ ไม่ขาดไม่เยินสภาพเดิมๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงได้เป็นเครื่องเสียงเดิม ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ด้านในสะอาดสะอ้านเหมือนรถป้ายแดงกันเลยทีเดียว ตัวนี้จะได้เป็นแอร์แบ็กนะคะสองคู่หน้านะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะบีให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาท ออกรถ หนึ่งพัน บาท ผ่อนไปเลยนะคะ เบาๆอยู่ที่เดือนละ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจโทรหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หกแปด หกห้าเจ็ดสอง นะคะ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ แอดไลน์มาขอรูปรถเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ บีจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์กดแอดไลน์กันมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะข้าราชการพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ขายของตลาดนัด ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ จะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับบีได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น จะบอกว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ผ่อนเบาๆอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถสวยๆ สีเท่ๆไปเลยนะคะ คันนี้สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ วันนี้นะคะบีต้องฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปของบีนะคะบีฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะลงเป็นรถอะไรมาให้ดูกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ